ดูก่อนภิกษุทั้งหลายได้ยินว่า อุทกดาบสรามบุตร ย่อมกล่าววาจาอย่างนี้ว่า เราขอบอก เราเป็นผู้ถึงซึ่งเวทโดยส่วนเดียว เราขอบอกเราเป็นผู้ชนะก่อนโดยส่วนเดียว เราขอบอกเราขุดเสียแล้วซึ่งมูลรากแห่งทุกข์ที่ใครขุดไม่ได้โดยส่วนเดียว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อุทกดาบสรามบุตรยังเป็นผู้ไม่ถึงซึ่งเวท ก็กล่าวว่าเราเป็นผู้ถึงซึ่งเวท ยังเป็นผู้ไม่ชนะก่อนก็กล่าวว่าเราเป็นผู้ชนะก่อน ยังไม่ได้ขุดรากแห่งทุกข์ก็กล่าวว่า เราขุดรากแห่งทุกข์ได้แล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุจะกล่าวข้อนั้นโดยชอบ คนกล่าวว่า เราขอบอก เราเป็นผู้ถึงซึ่งเวทโดยส่วนเดียว เราขอบอกเราเป็นผู้ชนะก่อนโดยส่วนเดียว เราขอบอกเราขุดมูลรากแห่งทุกข์ที่ใครขุดไม่ได้โดยส่วนเดียว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ภิกษุย่อมเป็นผู้ถึงซึ่งเวทอย่างไร ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุย่อมรู้ตามความเป็นจริงซึ่งความเกิด ความดับ คุณ โทษและอุบายเครื่องสลัดออกแห่งผัสสายตนะหก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุย่อมเป็นผู้ถึงซึ่งเวทอย่างนี้แล ภิกษุย่อมเป็นผู้ชนะก่อนอย่างไร ภิกษุรู้แจ้งตามความเป็นจริงซึ่งความเกิด ความดับ คุณโทษและอุบายเครื่องสลัดออกแห่งผัสสายตนะหก เป็นผู้หลุดพ้นแล้วเพราะไม่ถือมั่น ภิกษุย่อมเป็นผู้ชนะก่อนอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มูลรากแห่งทุกข์ที่ใครขุดไม่ได้ อันภิกษุขุดได้แล้วอย่างไร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คำว่า ทันดะเครื่องขุดนี้ เป็นชื่อของกายนี้อันเป็นที่ประชุมแห่งมหาภูตรูปสี่ ซึ่งมีมารดาบิดาเป็นแดนเกิดเติบโตขึ้นเพราะข้าวสุกและขนมสด มีความไม่เที่ยง ต้องขัดสี นวดฟัน แตกสลายกระจัดกระจายเป็นธรรมดา คำว่าคันดะมูล นี้เป็นชื่อของตัณหา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตัณหาภิกษุละเสียแล้วมีรากขาดแล้วทำให้เป็นเหมือนตาลยอดด้วนทำให้ไม่มีไม่ให้เกิดขึ้นต่อไปเป็นธรรมดา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายมูลรากแห่งทุกข์ที่ใครๆขุดไม่ได้ ภิกษุขุดเสียแล้วอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ได้ยินว่า อุทกดาบสรามบุตรย่อมกล่าววาจาอย่างนี้ว่า เราขอบอก เราเป็นผู้ถึงซึ่งเวทโดยส่วนเดียว เราขอบอกเราชนะก่อนโดยส่วนเดียว เราขอบอกเราขุดเสียแล้วซึ่งมูลรากแห่งทุกข์ที่ใครขุดไม่ได้โดยส่วนเดียว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอุทกดาบสรามบุตรเป็นผู้ยังไม่ถึงซึ่งเวทก็กล่าวว่าเราเป็นผู้ถึงซึ่งเวท ยังไม่เป็นผู้ชนะก่อนก็กล่าวว่าเราชนะก่อน ยังขุดมูลรากแห่งทุกข์ไม่ได้ก็กล่าวว่าเราขุดมูลรากแห่งทุกข์เสียแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเมื่อจะกล่าวข้อนี้โดยชอบควรกล่าวว่า เราขอบอก เราเป็นผู้ถึงซึ่งเวทโดยส่วนเดียว เราขอบอก เราเป็นผู้ชนะก่อนโดยส่วนเดียว เราขอบอกเราขุดมูลรากแห่งทุกข์ที่ใครขุดไม่ได้โดยส่วนเดียว